ปันปันเด็กหน่อยนมเนาะมาซ้อมมวยแหมยามมื้อแลง
นี่ครับ นี่ครับไม่ได้โม้ครับไม่ได้โม้ครับตอนนี้
ทำร่างกาย
มี มีมวยอ้าวมีรายการเด็ก
มีรายการ
นะ
รายการบ่ทันได้แน่นอน
ตอนนี้เขามีมวยมีมวยอะไรนะสอคำสิงหรืออะไร
สองหมัด
ฮะ
พยัคฆ์คำสิงห์
มีมวยสร้างมวยสร้างซื้อยังก่อนมวยสร้างฮะมวยสร้างคู่บานซื้อยังก่อนมวยสร้าง
ฮะ
มวยสั่ง
มวยสร้างซื้อยังก่อน
มวยสามผมมา
เออไปไหนล่ะ
ปอนปอน
อ่าเดี๋ยวมวยสร้างคู่บ้านเขาเนี่ยเนี่ยเออ
เป็นสื่อมา
ฮะ เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณหนึ่ง
อ่า
สิงห์มาวินครับ
อ่าเนี่ยครับ
ตอนนี้ยกเพชรมาวิน
เนี่ยครับ
สิงห์มาวินมาให้ผมแล้ว
อ่า
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
อ่า
เปลี่ยนเป็นสองหมัด พยัคฆ์คำสิงห์โอ้โหดังไปนะโบ้แค่ชื่อก็ดังแล้ว
เออดังแล้วดังแล้ว
สองหมัดนะครับเราต้องสู้ด้วยสองหมัด
อ่า
เห็นไหม
ค่ายังก่อน
ตั้งใจ
เรียบร้อยแล้วจดจดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
ชกวันที่ ชกวันที่เท่าไหร่
สิบครับ
ชกวันที่สามสิบที่
รังสิตครับ
รังสิตชอบใครนะ
ชกกับเพชรเดินดงครับ
เพชรเดินดงครับ
บาททุ่งเขาหลวง
ฮะ
บาททุ่งเขาหลวง
ใช่ครับ
เพชรเดินดงบาททุ่งเขาหลวงเออ
โอ้ เตรียมทุดงได้แล้ว
เอากระซื้อกระซื้อบาทขึ้นกันได้ป่ะ
สองหมัดกับมาภาคนี้ใช้ไรไม่ได้โม้
เออ
สองหมัดพยัคฆ์คำสิงห์นะครับไม่ได้โม้
นี่ครับครับรอติดตามนะครับเนี่ยรอติดตามไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้เนี่ยเนี่ยอ่าแล้วลูกพี่ต่อยเมื่อไหร่ลูกพี่
ฮะ
ลูกพี่มีรายการยัง
ผมมีรายการแล้วพี่
เออเมื่อไหร่
วันที่สามสิบสองกำลังติดต่อแมนนี่ปาเกียวอยู่
อ๋อสามสอง
วันที่สามสิบสอง
มาใช่ไหมคะ
แมนสมรักกับแมนนี่ปาเกียวสมรักพร้อมนะปาเกียวพร้อม
เออ
ปอนอัน
หรือยัง
ต่อยจริงต่อยจริง
เอาจริงเอาจริง
เออต่อยจริงเนี่ยกำลังเตรียมตัวทำร่างกายนะครับดูพุงครับดูพุงเลยโอ้ยพุงผมมีอะไร
ทำร่างกายอยู่
ทำร่างกายอยู่ครับ
วันที่สามสิบสองเจอกันครับสมรักคำสิงกับแมนนี่ปาเกียว
วันที่สามสอง ไม่ได้โม้นี่ครับไม่ได้โม้ไม่ได้โม้นี่ร่างกายดีมากเลยเนี่ยร่างกายดีมากเลยดูดูฟุตบอลเหรียญทองโอลิมปิกครับเนี่ยดูดูเออดูนี่ครับสเต็ป <coughs> สเต็ปคิวบาสไตล์คิวบาสเต็ปสไตล์คิวบาเหรียญทองโอลิมปิกครับอ่าเบิดแล้วเบิดแห้งแล้ว
วันละนิดจิตแจ่มใส
ลิ้นห้อยแล้วลิ้นห้อยแล้วเบิดแห้งแล้วซ้ำดีกัน